ปัจจุบันยานพาหนะเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเดินทางไปไหนมาไหนของมนุษย์ และแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของมนุษย์นั้นมีมากขึ้น จึงเป็นเหตุผล ให้ความต้องการในการ ใช้ยานพาหนะมีมากขึ้นไปด้วย และยานพาหนะในปัจจุบันโดยส่วนมากคือรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งส่วนมากจะมีความจำเป็นต้องใช้น้ำมันทั้งสิ้น แต่ในชีวิตปัจจุบัน มีวิกฤตการณ์ที่ราคาน้ำมันแปรปรวนอย่างรวดเร็ว และยังมีราคาแพง มากขึ้น เราจึงเล็งเห็นถึงพลังงานทดแทน ซึ่งจะนำมาทดแทนการใช้ปริมาณน้ำมัน ซึ่งพลังงานที่ควรจะนำมาใช้ทดแทนควรเป็นพลังงานที่หาได้ง่ายมีราคาถูก ซึ่งได้คิดว่าพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานที่มีราคาต่อหน่วยต่ำกว่ามาก อีกทั้งยังหาได้ง่าย และไม่มีปัญหาในเรื่องของมลพิษที่เกิดขึ้นด้วย ในแง่สิ่งแวดล้อม การหันมาใช้พลังงานไฟฟ้าแทนนับว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งเนื่องจากการใช้พลังงานไฟฟ้าไม่ก่อให้เกิดมลพิษ ขึ้นแม้แต่นิดเดียว อีกทั้งการหาแหล่งในการเติมพลังงานยังหาได้ง่ายอีกด้วย เนื่องจากสามารถใช้ไฟฟ้าในบ้านครัวเรือนทั่วไปในการชาร์จได้ด้วย อย่างไรก็ดีในบางประเทศได้นำยานพาหนะ ที่ใช้ไฟฟ้านำมาใช้อย่างแพร่หลายแล้ว บ้าง เช่น ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกาเป็นต้น สำหรับในประเทศไทย ได้มีการนำมาใช้แล้วบ้างแต่ยังเป็นส่วนน้อย เนื่องจากติดปัญหาตรงที่มีราคาแพงและยังไม่มีความรู้ หรือข้อมูลในตัวยานพาหนะเอง ทางทีมบานบุรีจึงได้ดัดแปลงรถจักรยานยนต์เดิมที่ใช้เครื่องยนต์นำมาดัดแปลงเป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงที่ใช้พลังงานไฟฟ้าที่มีราคาถูกกว่าน้ำมัน ส่วนประกอบหลักของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า หนึ่ง ประกอบด้วย มอเตอร์ บัตเลต สอง กล่องควบคุมมอเตอร์ สาม แบตเตอรี่ โดยพวกเราทีมบานบุรี ให้ความสำคัญในการจัดทำ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าในครั้งนี้ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานบานบุรีด้วยนะครับ